คนราศีตุลฟังให้ดี พลังงานของคุณอยู่ที่ครอบครัว พลังงานของคุณอยู่ที่ความรักนะคะใครราศีตุลฟังไว้นะคะถ้าเมื่อไหร่นะคะครอบครัวคุณน่ะ รักกัน กลมเกลียว โอ้โหแบบว่า พลังงานของคุณอยู่ที่ครอบครัวนะคะคนชาวราศีตุลถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นแบบ 100% ฟังนะคะ 1. คุณอาจได้ทรัพย์มรดก 2. สามีคุณอาจให้เงินแบบพิศวาส ขาดดิ้นนะคะโดยที่งงๆฟังดีๆนะเพราะว่าพลังงานเงินและพลังงานทุกอย่างค่ะอยู่ที่ครอบครัว คนราศีตุลนะคะปี65ปีหน้านะคะพลังงานความรักพลังงานเงินพลังงานความโชคดีพลังงานทุกอย่างค่ะอยู่ในครอบครัวหมดเลย ความหมายคือ คุณอาจจะได้ทรัพย์มรดก ทั้งที่พ่อแม่ก็ยังไม่ได้เสียชีวิตอยู่ๆเขาก็จะยกทรัพย์มรดกให้คุณหรืออยู่ๆคุณก็ได้ไปเป็นลูกบุญธรรมใครก็ไม่รู้ยกทรัพย์มรดกให้คุณแบบงงๆ หรือ3สามีอยู่ๆก็พิศวาสคุณจากเคยให้เดือนละแสนก็กลายเป็นเดือนละล้าน เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณของคนราศีตุลจะอยู่ที่ครอบครัวเป็นหลักเพราะฉะนั้นปี65ค่ะคุณใส่เต็มสตรีมเลยค่ะความรักของครอบครัว ใส่ความรักให้พ่อแม่มากขึ้นใส่ความรักให้ สามีมากกว่าเดิมเคยกราบครั้งหนึ่งก็กราบ3เวลาหลังอาหาร <laughs> เพื่อเงินเอ้ยไม่ใช่โอ้ยขอโทษนะคะไม่ใช่ค่ะเพื่อสิ่งที่ดีในชีวิตคุณเองเพราะฉะนั้นคนราศีตุลคะจำไว้นะคะยึดไว้เลยค่ะไม่ว่าคุณจะเกิดวิกฤตอะไรในอนาคตนะคะคุณจำไว้ค่ะพลังงานของคุณอยู่ในบ้าน พลังงานของคุณไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนค่ะกอดหลัวหอมหลัว หรือว่ากอดรักพ่อแม่บอกรักพ่อแม่กราบขอขมาพ่อแม่เอาเงินไปให้พ่อแม่ซื้อขนมนมเนยซื้อกับข้าวไปให้พ่อแม่ จัดไปค่ะคนราศีตุลเชื่อครูค่ะคุณจะได้ทรัพย์มรดกคุณจะได้เงินได้ทองได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากครอบครัว แต่ไม่ใช่หมายถึงคุณจะค้าขายไม่อะไรอย่างนี้นะ พอพลังงานในครอบครัวเป็นเลิศคุณจะเลิศทุกด้าน ถึงขั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้เลย 100% เนี่ยพี่โอดูเห็นไหมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป 100% 100% เลย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คนราศีตุล เอาใจไปผูกกับครอบครัวดึงครอบครัวขึ้นมาอะไรก็ได้ค่ะกอดรัดฟัดเหวี่ยงครอบครัวค่ะเอาแบบว่านะ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ พลังงานในครอบครัวเปลี่ยนคุณดึงได้ทุกอย่างเลยดึงออเดอร์ดึงเงินดึงทองดึงโชคดึงลาภ ดึงกัลยาณมิตรดึงได้ทุกอย่างแต่คุณต้องเปลี่ยนพลังงานในบ้านให้ได้ก่อนโอเคนะคนราศีตุลพลังงานของคุณอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเดินทางเลย แค่ในบ้านคุณก็รวยได้โอเคนะ